ก็วันนี้ก็จะมา ทดลองต่อ กันย้อนนะครับผม นี่นะครับนี่ก็คืออุปกรณ์กันย้อนนะครับผม นี่นะครับนี่ก็ Smart Power Sensor นะครับผมนี่นะครับ ไอ้ส่วนนี้ก็เป็น ซี ที นะครับผม ซี ที คล้องนะครับ ตัวนี้ก็สายสัญญาณนะครับผม สี่แปดห้านะครับสายสัญญาณ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาทำการต่อกันเลยนะครับผม ก็ผมก็ได้จัดทำปลั๊กไว้ทดลองให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับนี่นะครับ ก็จีกท่อตัวนี้สำหรับใส่ ซี ที นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวก็จะทำการปิดเครื่องก่อนนะครับผม นี่นะครับมาดูการปิดเครื่องนะครับ นี่นะครับ ปิดเครื่อง เริ่มงงแล้วครับผมปิดเครื่องนี่ครับเจอแล้วใน inverter on off นะครับผมสั่งปิดเลยนะครับ ให้ใส่รหัสด้วยนะครับผม ปั๊บนี่เห็นไหมมันดังแล้วครับปึ๊บปึ๊บนี่กระพริบกระพริบตัดเรียบร้อยนะครับผม สถานะ off นะครับผม โอเค ก็ทำการปิดเลยนะครับ นี่นะครับถอดปลั๊กเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับผมปลั๊ก ผมก็จะย้ายมาอยู่ที่ปลั๊กที่เตรียมไว้นะครับนี่นะครับ ก็ผมมาร์กจุดบวกลายนิวตันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับ เสียบปุ๊บเห็นไหมครับ ต่อไปเรามาต่อ เข้าขั้วนี่นะครับ สี่แปดห้ากันเลยนะครับผมนี่ดึงปลั๊กออกมาเลยนะครับ ก็เตรียมนี่มาให้เรียบร้อยนะครับหัวปลั๊กของ Huawei นะครับมันจะแถมมากับเครื่องนะครับผม นี่นะครับ เสียบแบบนี้นะครับผม ตัวนี้ ซี ที คล้องนะครับผม มันจะมีลูกศรอยู่นะครับนี่เห็นไหมครับลูกศร ให้ชี้ไปที่เครื่องนะครับผม อ่าอันนี้ปลั๊กใช่ไหมครับ เสียบปุ๊บมันไปหาเครื่องใช่ไหมเอาไปชี้ไปที่เครื่องนะครับ เรียบร้อย ต่อไปเราก็เอามาเข้า Smart นี่นะครับผม Smart Power Sensor นะครับ นี่นะครับ ก็ใส่เลยนะครับผม สีขาวตรงนี้ให้ใส่ช่องที่ห้านะครับ เห็นไหมครับห้านะครับผม สีขาวใส่ที่ห้านะครับ ขันให้แน่นนะครับ ต่อไปสีฟ้านี่ใส่ที่หกนะครับผม อย่างนี้นะครับ ต่อไปก็เอาไฟเข้า smart meter นะครับผม นี่เห็นมันจะมีบอกลายบอก neutral นี่นะครับ ก็เอาไฟเข้าตรงนี้เลยนะครับ ไฟเลี้ยงมันแค่นั้นเองนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะเอาจากจุดนี้แล้วกันนะครับ นี่นะครับผม ผมก็เอาสายลายกับ neutral เสียบเข้าไปเลี้ยง smart meter แล้วนะครับ นี่ ซี ที คล้องก็คล้องเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเรามาต่อสายจาก smart meter เข้า Huawei กันนะครับผม นะครับ ก็มาดูกันนะครับเห็นไหมครับไอ้ตรงนี้มันบอก เอ บี ใช่ไหมครับผม เอ บี แล้วก็ใส่ตามที่มันบอกเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะสายก่อนนะครับ นะครับ เอ บี นี่นะครับ เอ บี A ใส่ไปเลยครับผม B ก็ใส่ไปเลยครับ ก็ขันให้แน่นนะครับผม นี่นะครับ ต่อไปก็ใส่ที่ปลั๊กของ Huawei นะครับผม นี่นะครับ นี่ไอ้ตรงนี้อยู่ข้างบนใช่ไหมครับ นี่ฟอนต์อยู่ข้างบนนะครับผม ไอ้ตรงนี้เมื่อสักครู่นี้ เอ บี ใช่ไหมครับ ต่อไปเราจะมา บี เอ กันนะครับผม นี่นะครับปึ๊บ มาดูกันนะครับ นี่นะครับ บี เอ นี่นะครับ นี่ต้องข้างบนนะครับผมจำไว้นะครับ มีที่ล็อกอย่างนี้ข้างบนนะครับ บี เอ นะครับผม เดี๋ยวคลายก่อนนะครับ เสียบ B ไปก่อนนะครับผม นี่นะครับ ต่อไปก็ A นะครับผม มันจะเป็นขั้วหนึ่ง สองนะครับผม มันจะมีเลขติดนี้หนึ่ง หนึ่งเป็น B นะครับผม สองเป็น A นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ ก็จิ้มเลยนะครับผม จิ้มเลยครับ ดังกิ๊กแปลว่าล็อกแล้วเรียบร้อยนะครับผม ต่อไปก็เปิดไฟ เอ ซี มาแล้วนะครับ นี่นะครับ ไฟ เอ ซี มาเรียบร้อย ขอซูมสักนิดนึงนะครับ นี่นะครับ โอเค มันไม่ค่อยชัดนะครับผม อ่า มันก็วนไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ไฟ สองร้อยสามสิบห้า โวลต์นะครับผม อันนี้มันยังไม่ผลิตไฟออกมานะครับ นี่ไฟบ้านนะครับผม ตอนนี้มันกิ ซี ที มันจับได้ว่ากินไป ศูนย์จุดหนึ่ง แอมป์นะครับ แสดงว่า Huawei standby อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง แอมป์นะครับผม นะครับ วัตต์ก็ศูนย์นะครับผม มันก็วนไปเรื่อยๆนะครับ ให้เราดูนะครับ นี่ครับ ศูนย์จุดหนึ่ง หนึ่งแปด แอมป์นะครับผม อ่ะ เรามาต่อกันเลยนะครับ ปึ๊บ กระพริบแบบนี้มันไม่ทำงานนะ เปิด นี่นะครับ จากแผงมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็รอครับผม อ่ารอ แล้วเรามาเช็คสถานะของ เครื่องกันดูนะครับ ปึ๊บ สแกน Wi-Fi แล้วนะครับ ปึ๊บ สแกนที่บาร์โค้ดข้างเครื่องนะครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้า A ปึ๊บ นี่นะครับ ก็ลองกลับไปดูสถานะนะครับ ขึ้นแล้วครับผม power meter ครับผม สถานะทำงานแต่ไฟไม่ไหลศูนย์นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ให้ทำนะครับผม ล็อกอยู่สนิทเลยนะครับ อ่า ผมก็เตรียมอุปกรณ์ไฟฟ้ามาแล้วนะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นสัญลักษณ์โชว์ Smart Meter เรียบร้อยนะครับผม Power Meter นะครับ อ่า ผมเตรียมอุปกรณ์มาแล้ว นี่ ไดร์เป่าผมครับผม ผมก็เสียบเข้าที่ปลั๊กตรงนี้เลยนะครับ อืม เดี๋ยวผมจะทดสอบเปิดเฉพาะลมก่อนนะครับผม เปิดเฉพาะลมก่อน เห็นไหมครับ มันจับได้ว่ามีไฟจากการไฟฟ้าเข้ามา ศูนย์จุดหนึ่งหกหนึ่ง วัตต์นะครับผม กิโลวัตต์นะครับ ก็ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด วัตต์นะครับผม นะครับ มันก็ยังไม่ทำงาน เดี๋ยวผมจะเร่งขึ้นไปอีกนะครับ อ่า มันวัดได้ที่ สามร้อย วัตต์นะครับ มันก็ไม่ทำงาน เดี๋ยวผมจะเปิดความร้อนเพิ่มขึ้นอีกนะครับผม เก้าร้อย วัตต์แล้วนะครับผม Huawei ก็ไม่ทำงาน นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปตั้งค่ากันก่อนนะครับ นี่ ปึ๊บ Add device มันเห็นแล้วนะครับ เห็น Huawei ดี ดี เอช ยู หกหกหก เอช เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับ โอเค เรียบร้อย Energy Control นะครับผม ไปที่ Energy Control นะครับ ก็ใส่รหัสอีกแล้วครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า A Control Mode นะครับผม มันยังไม่ได้เปิดนะครับ เราก็เลือก Grid Connect Zero Power ตรงนี้ลองดูก่อนนะครับผม นี่นะครับ แล้วไปดูใหม่ ปึ๊บ อ่า ตอนนี้มันผลิตไฟ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า นะครับโวลต์วัตต์นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองโหมดตัวนี้ดูนะครับ ว่า มันเป็นโหมดอะไรนะครับผม เดี๋ยวทำการเปิดนี่นะครับ อ๋อ ตัวนี้เป็นโหมดผสมไฟบ้านนะครับผม เห็นไหมครับ อ๋อ ไปโดน ติดใส่นะครับผม ขอโทษ ขอโทษครับผม ผลิตมา สามร้อย วัตต์นะครับผม สามร้อย วัตต์ แต่ไดมันใช้ไป สามร้อยยี่สิบเก้า วัตต์นะครับ เหลืออีกนิดหน่อยครับผม อีกนิดหน่อยดึงมาจากการไฟฟ้าร่วมด้วยอีก สิบห้า วัตต์นะครับผม สงสัยแดดไม่ค่อยมีนะครับ รู้สึกมันจะบังอีกแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะลองเปิด ให้แรงกว่านี้นะครับ อ่า ตอนนี้ผมเปิดไป เก้าร้อย วัตต์นะครับผม มันดึงการไฟฟ้ามา หกร้อย วัตต์ ใช้จากแผง สามร้อย วัตต์ แสดงว่าไฟจากแผงผลิตได้น้อยนะครับผม ตอนนี้ แล้วถ้าผมหยุดล่ะครับ ตอนนี้นะครับผม ผมหยุดละปุ๊บ ไม่มีการใช้ไฟละ ปึ๊บ เห็นไหมครับ มันหยุดเลยนะครับ แทบจะไม่ผลิตไฟเลยนะครับผม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า นะครับ เมื่อสักครู่นี้ยังได้ สามร้อย วัตต์อยู่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูอีกโหมดหนึ่งนะครับผม ย้อนกลับไปนะครับผม Energy Control นะครับ ใส่รหัส หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า เมื่อกี้เราเลือกโหมดนี้ใช่ไหมครับ มันยังมีให้เราเลือกอีกหนึ่งโหมดนะครับผม ปึ๊บ Confirm มันบอกอะไรเนี่ย Grid Tie Point Power นะครับผม สามจุดห้า กิโลวัตต์ อ๋อ สงสัยมันตั้งสเปค limit มันนะครับผม ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆศึกษาไปนะครับผม อ่ะ เริ่มตัวนี้กันเลยนะครับ เริ่มใหม่ นี่นะครับ อ๋อ ตัวนี้ ตัวนี้มันให้ย้อนได้ครับผม นี่ ศูนย์จุดสองแปดแปด กิโลวัตต์ มันให้ย้อนได้นะครับ เห็นไหมครับ ผลิตมาตอนนี้ สามร้อย กว่าวัตต์นะครับ มันเข้าไปการไฟฟ้าไป สองร้อยแปดสิบหก วัตต์นะครับผม แสดงว่าฟังก์ชันนี้ย้อนได้นะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวทดสอบเปิดไดนะครับ อ่า เห็นลูกศรนี่มันกลับไหมครับผม ลูกศรนี่กลับทางนะครับ ไฟจากการไฟฟ้าเข้ามานะครับผม เห็นไหมครับ อันนี้ไป สามร้อย วัตต์ อันนี้ใช้ไป หนึ่งจุดแปด กิโลวัตต์นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับผม แล้วผมหยุดแล้วครับ หยุดปุ๊บไอ้ตัวนี้ไม่หยุดนะครับผม ผลิตเท่าเดิมนะครับสามร้อยกว่าวัตต์นะครับ แล้วก็กลับทิศแล้วครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็สำหรับ ให้มันย้อนได้นะครับผม นี่นะครับตัวนี้เลือกตัวนี้ก็ให้มันย้อนได้นะครับ อันนี้เหมือนกับว่าเราตั้งลิมิต ย้อนนะครับผม นี่นะครับ อ่ะต่อไปเรามาเลือกเมื่อกี้ใหม่นะครับเรารู้ละ ปึ๊บหนึ่งสองสามสี่ห้าหก นี่นะครับ ก็ให้ตั้งเลือกตรงกลางนะครับ zero power นี้นะครับผมเป็นศูนย์นะครับนี่ confirm ปึ๊บออกไป ออกไป ดูใหม่ ปึ๊บเห็นไหมครับ นี่ผลิตมานิดเดียวเองครับ นี่ครับ แทบจะไม่หมุนเลยนะครับผม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด วัตต์ ไม่ถึงวัตต์นะครับผม นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะทดสอบเปิดไดใหม่นะครับผม อ่าเห็นไหมครับ ผลิตไฟมาแล้วครับอันนี้ก็ดึงไฟฟ้าฟ้ามาช่วยนะครับผม ปิดปุ๊บ ปิดแล้วนะครับ ปิดก็หยุดผลิตไฟนะครับผมเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดอ่อนๆดูนะครับเปิดแต่พัดลมนะครับผม ลองดูว่ามันจะผลิตสามร้อยวัตต์หรือว่า น้อยกว่านี้นะครับก็อยากรู้ว่ามันมันจะแปรผันกับ กระแสหรือเปล่านะครับผม เฮ้ยแปรผันจริงๆด้วยครับ เห็นไหมครับผลิตแค่หนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์นะครับผม เห็นไหมครับ ผลิตแค่หนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์ เข้ามาใช้กับ อุปกรณ์ไฟฟ้าไดร์เป่าผมเนี่ยนะครับ แล้วก็ศูนย์นะครับส่งออกไปนี่ศูนย์เลยนะครับผม ผลิตให้พอกับอุปกรณ์ไฟฟ้าเลยนะครับผม เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะเร่งอีกนิดนึงนะครับผม สามร้อยนะครับผม สามร้อย ใช้ มากกว่าผลิตนิดนึงครับผม ดึงจากการไฟฟ้ามาช่วยไม่ถึงวัตต์นะครับผม สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดวัตต์นะครับผม สี่สิบเอ็ดวัตต์ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับผม ตัวนี้ แปรผันกับการใช้งานเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลดลดความแรงลงอีกนิดนึงครับ อ่าลดความแรงลง เหลือร้อยร้อยกว่าวัตต์นะครับผมเห็นไหมครับมันก็ลดการผลิตไฟตามตามการใช้งานเลยนะครับผม เห็นไหมครับ โอเคครับผม สุดยอดมากเลยครับผม อือก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชม